พารถดูโกดัง2นะครับบอกเลยว่ารถเข้าใหม่ยังมีเข้าใหม่ประมาณพรุ่งนี้นะเสาร์ทันเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับที่รถเข้าใหม่แต่ตอนนี้รถยังไม่เข้าใหม่เนี่ยยังเต็มโกดังนะครับเพราะว่าเติมลงทุกวันนะครับพวกนี้คือลงทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยลงตลอดนะวันละ10คัน 7-8 คันแต่ลงทุกวันนะครับแล้วก็ขายได้ทุกวันนี่วันนี้พามาดูนี่ก่อนนี่เห็นปะนี่ตรงนี้นะครับเต็มไปหมดนะฮะใครอยากได้ PCX Honda Click นะครับหรือ Honda Lead Honda Lead นี่มีครบทุกสีนะนี่ตอนนี้มีสีขาวสีแดงสีดำนะครับขาดสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับเป็น Yamaha Finn เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น110นะครับเดี๋ยว110มาเติมไม่ต้องกลัวเลยนะครับตรงนี้ก็เต็มหมดเลยนี่แบบนี้เลยฮะลองดูนะครับลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะครับลองมาดูรถได้ที่สุขาบาล5ซอย70กรุงเทพมหานครนะฮะดรีมซูเปอร์คับหรือว่าอยากแบบนี้นี่นูโวเกต A สภาพป้ายแดงแบบนี้รถหลายปีแล้วแต่รถสภาพโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็ JPX โดน JPX โดนจะมาเติมอีกทีประมาณวันพรุ่งนี้ทันวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมก็ทันแน่นอนนะครับมาดูรถได้ที่สุขาบาล5ซอย70นะครับตอนนี้เราจัดเติมแน่นๆแล้วก็ยังมีโกดังในโกดัง3อีกนะครับป้ายแดงก็ยังมีใครสนใจรถป้ายแดงอย่าลืมไปดูรถโกดัง3นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนี้ก่อนนะครับนี่ Yamaha NMAX นะครับแล้วก็อย่ามีเติมมาใหม่อีกนะครับเวฟ110ล้นๆก็อย่าเติมให้อีกนะครับแบบนี้อ่ะด้านหลังนะครับใครสนใจบิ๊กไบค์หรือว่ารุ่นไหนลองมาดูได้นะครับที่สุขาบาล5ซอย70แล้วเจอกันนะฮะร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มนะครับ